สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Smore Talk นะคะอ่ะเรายังคงมีรายการนี้อยู่นะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันในบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือเราอยู่ที่บ้านแล้วก็ work from home กันอยู่นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็เป็นเดือนวันแม่นะคะ วันที่เราจะนึกถึงระลึกถึงคุณแม่นะคะ ซึ่งบางคนคำว่านิยามของคุณแม่สมัยนี้มันเยอะมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้จำกัดเนาะว่าจะต้องเป็นคุณแม่แบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นเดือนหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงบุคคลที่ได้ชื่อว่าแม่กันนะคะ แน่นอนว่าองค์กรของเรานะคะ เป็นองค์กร ไอ ที เราทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรในองค์กรไม่แปลกที่ส่วนมากเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มากอยู่นะคะ ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วเราก็มีผู้หญิงที่มีบทบาทนะคะ ที่เป็นคุณแม่ด้วยเนี่ยอยู่หลายท่านเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยจะมาลองหยิบยกบางคนที่ต้องทำบทบาททั้งในหน้าที่ของความเป็นแม่ แล้วก็ควบคู่ไปกับการทำงานนะคะ แล้วยิ่งสถานการณ์โควิด ทุกคนก็จะได้ยินบ่อยๆว่า เอ๊ะ การทำงานที่บ้านทำให้เราต้องอยู่กับลูก แล้วลูกต้องเรียนออนไลน์ด้วยบางทีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอยู่แต่หน้าจอคอมในการประชุมงานไหนๆ ก็จะมีลูกวิ่งเข้ามาอยู่กับลูกแล้วแล้วก็ต้องคอยดูแลลูกในการเรียนออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของการเป็นแม่ในยุคโควิด ที่จะต้องทำงานไปด้วยมันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะได้คุยกับแม่ๆทั้งหลายนะคะ ลองดูวันนี้ก็หยิบยกมาประมาณ สองถึงสาม คนให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ว่ามุมมองของคนที่เป็นแม่แล้วต้องดูแลลูกในยุคโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีลูกก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีลูกอะชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแน่นอนแล้วก็พอมีแล้วก็จริงๆชีวิตของเราคือเปลี่ยนไปเลยเรียกว่าแทบจะทุกด้านเลยอะค่ะเวลาส่วนตัวเวลานอนไม่มีเลย
การแบ่งเวลาให้กับทีมแล้วก็งาน ต้องบอกว่าก่อนมีลูกอ่ะเราก็มองทีมอ่ะเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะเราก็ effort พุทเวลาเต็มที่เลยทุกปัญหาทุกการอยู่ดึกทุกอะไรเงี้ยเราเต็มที่เราอยู่ให้ได้หมดมันเหมือนมันไม่มีห่วงหรือไม่มีอะไรที่เราจะต้องรีบกลับบ้านไปเพื่อไปทำหรือไปดูแลแต่พอมามีลูกเนี้ยมันก็เออไม่ได้นะเราต้องกลับไปดูลูกเราเป็นแม่ทุกอย่างมันจะขึ้นว่าแม่หมด
ก็จะต่างกันเลย อย่างเช่น ก่อนมีลูกเราเป็นคนที่ทำงานดึกดื่นเที่ยงคืนนอนดึก แต่พอเป็นคุณแม่แล้ว เราต้องจัดตารางในการดูแลตัวเองใหม่ เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ตัวเราแล้ว แล้วก็ต้องดูแลลูกด้วย ทีมน้องที่ต้องดูแลเนี่ยก็เยอะด้วย ดังนั้นเราต้อง manage เวลาดีขึ้นกว่าเดิม บริหารงานแล้วก็ต้องสามารถที่จะเอางานออกจากหัวเนี่ยให้ได้ในช่วงเวลาที่กลับถึงบ้านแล้ว คือตอนท้องเป็นจังหวะที่เราจะต้องอารมณ์คุณแม่เป็นแบบไหน ลูกก็จะเป็นแบบนั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราเครียดลูกจะเครียด นั่นคือเราต้องบริหารเรื่องอารมณ์ให้ดีมากพอที่ลูกจะไม่เครียด
สำหรับพี่พี่ไม่ต่างนะเพราะว่าพี่ดูแลน้องๆก็เหมือนน้องจริงๆตั้งแต่แรกเออเหมือนเหมือนน้องจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าแบบมันไม่ได้ร้องไห้แค่นั้นเองเป็นเด็กที่พูดรู้เรื่องอย่างเงี้ยเป็นเด็กโตเพียงแต่ว่าเราอาจจะเข้าใจมุมมองของคนที่มีครอบครัวมากขึ้นทำไมเขาต้องกลับบ้านเร็วจนเรามาเป็นแม่เองเราก็แบบอืมเนาะมันมีเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปดูแลต้องให้เวลากับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนลูก อืม
ที่พี่มีเลยคือสติ สติแต่ละวันเนี่ยเราต้องดีมากพอที่จะตั้งรับให้ได้ว่าปัญหานี้เราควรจะแก้ยังไง แล้วควรจะจัดการแบบไหน
อืม
พี่ต้องมีสติมากๆ แล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ให้สามารถที่จะ handle สถานการณ์ที่มันพลิกผันตลอดเวลา หรือว่าจัดการกับอารมณ์ของน้องพนักงานด้วยที่เขามีปัญหาอยู่ กระทบกับลูกพี่ไหมก็มี มีเป็นช่วงเหมือนกัน งั้นคือในฐานะบทบาทแม่เนี่ย แก้ตัวค่ะ คือมนุษย์แม่ทุกคนต้องเป็น ก็คือแก้ตัวใหม่ เมื่อวานทำไม่ดีกับลูกไปว่าคุณแม่ยุ่งอยู่นะ อย่ามาคุย อย่ามาคุยอย่างเงี้ย อีกวันก็จะชดเชยนะคะ ทำดีขึ้น
อืม
แล้วก็ให้เวลาเขามากขึ้น เพราะว่าลูกพี่เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า อยากให้แม่สนใจ อยากจะให้แม่กอด อยากจะให้เล่นด้วย เด็กก็ต้องการอยู่แค่นี้ คือก็จะชดเชยจากเรื่องที่เกิดเมื่อวาน ซึ่งมันเกิดตลอดเนี่ยก็โชคดีที่
อืม
work from home ก็ดีอย่างนะ เนี่ยได้ยินเสียงลูกพี่ใช่ไหม คือ
ได้ยินแล้วค่ะ <chuckles>
โชคดีอีกอย่างนึงก็คือพอเรา work from home เราไม่ต้องเดินทาง เราก็จะเอาเวลาช่วงเนี้ยมาชดเชยให้เขา
ค่ะ
ก็ต้องแบ่งเวลาของตัวเองให้มันชัดหน่อยนะว่าเราจะโฟกัสงานเวลาไหนโฟกัสลูกคือช่วงไหนแล้วเราก็จะมุ่งโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนั้นน่ะให้มันชัดเจนแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เรามีพ่อแม่ของเราเอง มีแม่ของแฟนที่สามารถจะมาเลี้ยงดูลูกเราให้ได้ทั้ง ห้า วันทุกวันคือ
อืม
แปดโมงเช้าอย่างเงี้ยก็มา standby ที่บ้านแล้ว แล้วก็ช่วยอยู่เลี้ยงจนถึง หกโมงทุ่มหนึ่ง มันก็เลยทำให้มีเวลาโฟกัสงานในหน้าที่ในฐานะพนักงานคนหนึ่งเหมือนเดิม
พี่โชคดีที่ครอบครัวมีมีคนคอยดูแลช่วยดูแลพี่ก็เลยค่อนข้างจะได้เวลาในการทำงานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีช่วงที่คนในครอบครัวอาจจะติดเรื่องส่วนตัวบ้างแต่ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ค่อนข้างจะปล่อยเวลาให้เราทำงานเต็มที่
อืม อืม
มันเหมือนกับการที่เราทำงาน full time สองอย่างเลยนะเพียงแต่ว่างาน
อืม
full time ในฐานะที่เป็นพนักงานของบริษัทเงี้ย เราทำงาน ห้า วัน แต่ว่า full time ในฐานะที่เราทำงานแม่ มันคือการทำทุกวันไม่มีวันหยุด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องไม่สบาย มันจะเป็นอะไรที่ไม่ทันตั้งตัว ตื่นเช้ามาแล้วมีไข้ แล้วเด็กพอมันเล็กมันก็ทำอะไรไม่เป็นเนาะ พี่โชคดีทีมพี่ค่อนข้างจะมีคน support ได้แทนหมด หรือแม้กระทั่งหัวหน้าพี่ปองอย่างเงี้ย พี่ปองเองก็ค่อนข้างจะใส่ใจว่าถ้ามีปัญหาเรื่องครอบครัวเขาก็พร้อมที่จะให้เราเข้าไปจัดการก่อน
ครอบครัวของเขาก็เหมือนครอบครัวของเราอย่างที่บอกเราเราเป็นสังคมที่เป็นพี่เป็นน้องกันคือถ้าคุณทำงานได้ดีแล้วคุณมีปัญหาครอบครัวคุณต้องเคลียร์ครอบครัวก่อนเพราะว่าไม่งั้นคุณจะพะวงแล้วก็งานไม่มีประสิทธิภาพถ้าคุณมีเรื่องที่คุณต้องเคลียร์เราก็อยากให้คุณเคลียร์ให้เรียบร้อยบางอย่างพี่ก็บอกน้องนะอย่างเฮ้ยพี่มันมีเรื่องด่วนพี่ก็บอกซ้ำไปว่าถ้าเรื่องนี้มันเกี่ยวครอบครัวเองไม่ต้องบอกพี่เองไปก่อนบอกทีหลังอย่ามามัวแต่ขออนุญาตแล้วพลาดเวลาสำคัญไปอย่าทำอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้ามีลูกเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณอันดับแรกคือครอบครัวแหละ เพราะว่า เราก็ยังทำงานเกือบจะคล้ายๆเดิมเลย ก็คือยังกลับดึกอยู่เขาก็ช่วยดูแล แล้วก็ในกรณีที่มันมีเคสอะไรพวกนี้ทั้งหัวหน้าและทั้งลูกน้องก็พร้อม support ช่วยเหลือปล่อยให้เราได้จัดการในเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำในในช่วงที่เราจิตใจอาจจะมีปัญหา เพราะว่าเรื่องลูกนะคะก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจ แล้วก็คอยเป็นทีม support ให้เสมอ ตั้งแต่ณวันที่ท้องเลยก็ได้ ลาคลอดลาหาหมออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คอย support เวลาที่เราไม่พร้อมไปทำงานก็สามารถเข้ามาแทนได้ ก็อยากขอบคุณที่อยู่กันเป็นทีม แล้วก็ช่วย support กันทั้งเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัว
ความคาดหวังกับตัวเองในการเป็นแม่ช่วงแรกๆลาคลอดเสร็จแล้วกลับมาทำงานก็แอบมี fail มีเสียใจบ้างอยู่เหมือนกันนะโอ๊ยไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวร้องไห้
ไหนพูดมาก่อนหนึ่ง
ไม่อยากพูดเลย คือแบบมันจะเป็นความที่ช่วงแรกของการกลับมาทำงานอันเนี้ยจะบอกว่ามันยากมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือเหมือนกับผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วต้องเลี้ยงลูกในช่วงสามเดือนแรกมันเป็นอะไรที่ฮอร์โมนเรามันยังไม่คงที่แล้วการที่เรากลับมาทำงานหลังจากเลี้ยงลูกได้แค่สามเดือนเหมือนเราต้องปรับตัวใหม่เลยอะสมองสมองเราก็คือมันเหมือนต้องกลับมาจูนกับการทำงานใหม่มากๆตอนนั้นน่ะช่วงแรกๆลูกยังเด็กอะลูกจะตื่นกลางคืนบ่อยมากบางทีเราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมมันก็ทำให้รู้สึกว่าทั้งร่างกายที่เหนื่อยแล้วแล้วการที่ต้องกลับมาจูนกับงานกลับมาดูแลลูกให้ทุกอย่างมัน
อืม
balance กันมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยมันก็มีความเครียดเหมือนกันแต่ว่าก็ได้หัวหน้าที่ดีได้พี่แมวที่แบบคุยได้เข้าใจแล้วก็เราก็ค่อยๆปรับตัวไปมันก็เลยเหมือนกับว่าผ่านจุดนั้นมาได้
แปลว่าเพื่อนๆในทีมที่ทำงานด้วยกันทุกคนก็คือ support มาโดยตลอด
ใช่คือก็มีหัวหน้าที่ดีมีเพื่อนมีทีมงานที่ดีมีทุกคนรอบข้างเข้าใจเราหมดเลย
พี่ก็มีประสบการณ์การมีลูกแล้วเราประสบการณ์เราก็จะช่วยในการที่จะเข้าใจว่าเขาจะเผชิญหน้ากับอะไรดังนั้นคืออะไรที่เราสามารถที่จะ support เขาได้ว่าให้เขาผ่านผ่านช่วงเวลาของความยากลำบากอาจจะเพราะว่าพี่ก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วพี่ก็จะเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะเผชิญหน้ากับอะไรเราก็จะ
อืม
ช่วยให้แนวทางก็ได้ช่วงนี้ที่เรา work from home เราก็มีเวลามากขึ้นในการที่จะได้อยู่กับลูกมากขึ้นแล้วก็ให้คิดกับตัวเองทุกวันเนี่ยพี่จะใช้พูดกับน้องในการทำงานทุกคนเลยว่าให้มองหาข้อดีในแต่ละวันอะวันนี้เรามีเรื่องดีๆอะไรนะปัญหาน่ะมีทางออกเสมอแหละเราต้องเลือกเราต้องบอกตัวเองว่าเราสามารถจัดการได้แล้วก็แก้ปัญหาได้ถ้าเราไม่บอกตัวเองแบบนี้เราหวังให้คนอื่นจะมาคอย
อืม
support เราแล้วคอยแก้ปัญหาเราก็คงจะไม่ได้แล้วยิ่งพอ work from home เราก็ฟังข่าวเยอะแล้วก็มันมีแต่ปัญหาทั้งหมดเลยอะเพราะฉะนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราผ่านพ้นแต่ละวันคือเราคิดไปที่
อืม
solution มองไปที่ทางออกของปัญหาแล้วจัดการปัญหาที่เราสามารถ control ได้เราสามารถจัดการได้ไว้ก่อนแล้วเราก็จะผ่านอย่างเงี้ยแต่ละวันได้ดีนะพรุ่งนี้ไม่รู้แหละถ้าวันนี้เราดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะดีเดี๋ยวมีปัญหาไหมแต่มันจะดีแน่เพราะว่าเรามองหาข้อดีในแต่ละวันให้เจอให้ได้
ก็คลิปนี้เราก็มีเห็นคนหน้าตาแปลกๆมาด้วยนะคะ เป็นภาคสนามอีกหนึ่งท่านมาแบบงงๆ ไม่ใช่คุณแม่นะคะ
เป็นเกรดฝ่ายกับเรานะคะ
เป็น guest สัมภาษณ์อีกหนึ่งคนนะ ก็หมดไปแล้วนะคะ สัมภาษณ์จบไปแล้วกับคุณแม่ทั้งหมดสามคนบวกผู้ชายหนึ่งคนเป็นบอสกรุบๆหนึ่งคนมาให้เกียรติเราในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไว้ต้นคลิปเลยว่าด้วยความเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่เนาะ แล้วเราก็มีสัมภาษณ์คุณแม่ที่เขาต้องควบบทบาทการทำงานไปด้วย แล้วเราก็ได้สัมภาษณ์ค่อนข้างหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ทำดูแลเทคโนโลยีแบบเต็มตัวก็คือเป็นคนทำงาน ไอ ที ของเรา หรือว่าจะเป็นคุณแม่ในมุมที่เป็น people excellence นะคะ หรือว่า เอช อาร์ ของบริษัท ก็คืออันนี้คือความเป็นแม่ชัดอยู่แล้ว เพราะว่าการดูแลลูกก็คือเหมือนกับการดูแลพนักงานเลย
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกันกับการสัมภาษณ์ทุกคนคือเราพบว่าในการที่เป็นแม่การที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีจากทั้งครอบครัวแล้วก็จากทั้งที่ทำงานมีความสำคัญมากๆ คือมันเป็นเหมือนแกนหลักอย่างหนึ่งที่แต่ละคนพูดถึงเหมือนกัน ก็คือว่าเรามีบทบาทหนึ่งเป็นแม่อีกบทบาทหนึ่งก็พร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะ support กันและกันว่าเขาเป็นแม่แล้วนะ เขาต้องมีเวลาให้กับลูกเขาด้วย หรือในขณะเดียวกันก็คือการที่คุณแม่แต่ละคนมาทำงานที่บ้านทุกคนก็คือพร้อม support เพราะว่าแม่บางคนมีพ่อแม่อีกทีนึงมาช่วยเลี้ยงเนาะ หรือว่ามีคนที่บ้านมาช่วยกันเลี้ยง เพราะฉะนั้นอะพอเขาได้รับการ support จากทั้งสองฝ่ายแล้วตัวเขาเองสามารถ manage ได้จัดการได้ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ทั้งสองบทบาทมันไปด้วยกันได้
ด้วยแบบเราเห็นทั้งสามคนในมุมของการทำงานหมดทั้งสามคนเขาจะมีความน่ารักพอมีความเป็นคุณแม่เขาจะมีความสมมติแบบพี่แมวอย่างเงี้ยเขาจะแม่มากๆเวลาทำงานเราก็จะแบบคุณแม่ขาอยากได้แบบนี้ <chuckles> เขาก็จะเหมือนแบบดูเราเป็นลูกอีกคนนึงแล้วตอนทำงานมันจะสนุกมันจะน่ารักแต่เขาก็จะไม่ได้ตามใจแบบตามใจให้ทำกับก็จะดุแต่ว่าดุด้วยความห่วงใยแล้วคือแต่ละคนมันก็จะมีความน่ารักแบบนี้ด้วยความเป็นแม่คนเป็นเสน่ห์ของคนทำงานที่มีลูกแล้วแรงมาก
อืม อืม
เชื่อว่าวันนี้หลายๆคนก็คงได้รู้สึกถึงหลากหลายอารมณ์มากของคลิปวันแม่ของเราวันนี้นะคะ คุณแม่ยืนหนึ่งของเราเนาะ เจนก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างมากเลยค่ะ คิดถึงคุณแม่ของตัวเองแล้วนะคะ
โอ้โห
หลังจากดูคลิปนี้จบเนาะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องคิดถึงคุณแม่ของตัวเองแน่นอนเลยนะคะ
ไอ้คำว่าแม่อะเราว่าบางคนมีความเป็นแม่โดยบางคนไม่จำเป็นต้องมีลูกก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็เห็นหลายคนแหละที่ในองค์กรต้องดูแลคนอื่น หรือว่าพี่ๆหลายคนที่ต้องดูแลน้องบางคนก็คือทำไปมากกว่าการเป็นหัวหน้างาน คือมีความเป็นแม่ในตัวเองอะคือความเป็นแม่เราอาจจะเป็นในมุมที่ไม่ได้คลอดเขาออกมา แต่เราให้ความใส่ใจให้การดูแลให้ความเป็นห่วงชีวิตเขา แล้วก็เห็นพยายามผลักดันให้เขาเติบโตคอยเข้าใจ ซึ่งก็หาได้จากพี่ๆหลายๆคนใน MFEC เหมือนกันเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ ถ้ากดแล้วก็กดไลค์จ้า บ๊ายบาย